สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูต้นว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้ถือว่าเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ เป็นสมุนไพรที่ อุ้ยลมแรงมากเลยวันนี้ สมุนไพรที่น่าจะมีติดบ้านนะคะ หลายคนรู้นะคะว่ามีประโยชน์อะไร สำหรับวันนี้นะคะ พี่จะมาดูปัญหาจะให้ทุกคนดูปัญหาของว่านหางจระเข้นะคะ คือ เนี่ยค่ะ เขาเป็นประเภทซัคคูเลนต์เป็นไม้อวบน้ำนะคะ แต่ว่า จริงๆมันไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่มันจะเป็นวิธีการดูแลมากกว่า เนี่ยต้นนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเขา จะแห้งแล้วก็เป็นสีน้ำตาล เห็นไหมคะ อันนี้คือความที่เขาได้น้ำไม่พอนะคะ โอ้ยไม่สีก็เวย พอดีว่าได้น้ำไม่พอ แล้วเขาก็เลยแห้งแบบนี้ค่ะ เนี่ย ไม่ตายนะคะ แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่าเนี่ย ตอนนี้หลังจากที่เริ่มให้น้ำแล้วเนี่ย เขาก็จะค่อย ค่อยๆที่จะเขียวแล้วก็ก้านอวบขึ้นมาแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็นี่มัน <coughs> กระถางก็คงจะเล็กเกินไป เดี๋ยวก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยน <laughs> แตกแล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหม ใบอวบใหญ่มากนะคะ ว่านหางจระเข้ทุกคนก็รู้นะคะ มีประโยชน์เยอะแยะมากมาย เอา ทาผิวหรือว่าจะทั้งภายนอกภายในเลยนะคะ ทานได้ทำเป็นน้ำว่านหางจระเข้ได้นะคะ หรือจะเอาเจล เนี่ยมาทา รักษาผิวนะคะ ที่เกิดจากรอยไหม้รอยแดดอะไรพวกนี้นะคะ เนี่ย ดูต้นนี้นะคะ เห็นไหมความแตกต่างผิดกันเลย อันนี้คือโดน อันนี้คือได้น้ำเพียงพอ แล้วก็เนี่ย แตกออกเยอะมากนะคะ เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนแล้วเหมือนกัน นี่แค่2ต้นเองนะคะ เอา2ต้นนี้มาลง แล้วหลังจากนั้นดูสิ เห็นไหม เต็มเลย เต็มกระถางเลย เนี่ยมีลูกเล็กๆเต็มเลย แน่นเกินไปแล้ว เดี๋ยวต้องเอามาแยกนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ก็อยู่ในกระถาง นี่ก็มีลูกเล็กๆเต็มไปหมดแล้ว เนี่ยอวบมากเลยนะคะ เนี่ยถ้าเขาได้น้ำเพียงพอ เขาก็จะอวบแล้วก็ ก้านโตแบบนี้นะคะ อันนี้ กระถางนี้ก็ลูกเต็มเลย เนี่ยข้างล่างเห็นไหมคะ เดี๋ยวต้องเอา พอดีเอาต้นหอมมาแทรกไว้ เนี่ยดูสิลูกเต็มเลยข้างๆเนี่ยเห็นไหม อุ้ยดูก้านของเขาสิคะ ใหญ่มาก อวบ สวยมากเลยอะดูสิก้านนี้แบบเท่าฝ่ามือเลยอะเนี่ยทุกคนดู เห็นไหมคะก้านใหญ่มากอวบ เท่าฝ่ามือเลยทีเดียวเนี่ย อายุประมาณปีกว่าๆก็จะเป็นเจลที่ใช้ได้แบบสมบูรณ์นะคะถ้าจะให้ดีก็ประมาณ2ปีอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว นี่นะคะ ก็เป็นว่านหางจระเข้สมุนไพรไทยที่ควรจะมีติดบ้านนะคะทุกคน เป็นสมุนไพรที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ